นานเปื้อนแล้ว สวัสดีค่ะก็อยู่กับช่องปุ๊แม่น้องหมิวนะคะ ตรงนี้ทำอะไร
ธาตุเพิ่น
อ๋อที่
ธาตุเขาตั้ง ธาตุนี่นะ
อ๋อ
เขาจะตั้งธาตุตรงนี้เวลาเพิ่นอันนั้นแล้วก็กระดูกเพิ่นก็มาใส่ ถ้าบนนี้เพิ่นสร้างวัดนี้
เขาถ่าย
คน
เขาถ่ายพ่อลงช่องเด้อยูทูบเด้อ คุณน่ะกล้อง ตรวจมากคุณกล้อง
อืม
เขาสร้างเจ้าภาพผมนี้มาเขาก็สร้างภาพเขาเลย
อืม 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 อืม
จ่าเป็นผู้หมวดหรืออะไรจ่า
ครับ
จ่าเป็นหมวดอะไรใช่ไหมจ่า
ยังครับ
จะเป็นหมวดอะไรเนี่ยนะครับ
เออโทรมาหา
แต่เป็นจ่าเลยเป็นหมวดแล้วตอนนี้
ย่าถามเขาใช่ไหม
ถามแล้ว
คนดังมาแล้วนะคะนี่
ขอกลับก่อนลุงกลับกับพี่นวัดได้ไหม
ครับครับปลอดภัยจ้า
สวัสดีครับ
ไปไหนจะรีบไปไหน กลับแล้วเหรอ
กลับแล้วเนี่ย
ยังไม่บ่ายเตรียมบ่าย 3ก่อนเลยจ้า
ฝากลุงเลยมาด้วย
คิดไปแล้วว่า พี่นวัดไม่ได้มาสักทีมากับจ่าก่อน ขากลับค่อยกลับกับพี่นวัด
ครับ
กินข้าวกินนานนาน
อาบน้ำเข้าห้องน้ำมันหลายอย่าง บอกแล้วให้มาเที่ยง
เหมือนผู้อาวุโสเนาะ หลวงปู่ปลูกต้นไม้ไว้แล้วไหนเหมือนรู้ไหนนั่นเนี่ย ปลูกไว้ล้อมเลย
แสดงว่าวางแผนไว้แล้ว
วางแผนไว้แล้ว
เขาเรียกว่าอะไร
ทำที่บรรจุอัฐิ
บ้านเฮา
เป็นแท่นแล้วก็เอาอัฐิมาวางบนนี้ ชาวบ้านเรียกธาตุแต่ที่บรรจุอัฐิ
ชาวบ้านเรียก ชาวบ้านเรียกธาตุไว้ธาตุเพิ่น ธาตุคือนี้แหละแต่ว่าของเพิ่นแบบใหญ่ก็อันนั้นเพิ่นเจ้าเป็นเจ้าอาวาส
อ๋ออย่าเข้าไปช่วยไม่เป็นไรไม่เป็นไรลุง อย่าหยุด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 
ครับ กระเบื้องเอาครับ เดี๋ยวเราจะปรับไอ้คนจุ่มเนาะครับ
วันนี้มีนายช่างใหญ่มาพอดีเลยครับขอความเป็นคนนายช่างใหญ่ปูกระเบื้องด้วยวันนี้
คนจุ่มผสมเนาจับระดับเอา มันจะปูได้บ่ครับมันบ่แห้งนะผู้ใหญ่ เออ
เอาเกาะเร็วช่วยจับหน่อยนี่
ไม่รู้ลุงใช้ครีมอะไรหน้าใสใส
นี่
ดีครับ
นะ จับพาดน้อย
รู้เลย
เห็นเหรอ เห็นอะไรหรือเปล่า
กางเกง
ก็เห็นแว่วๆมาอยู่ ว่า
นะครับ
การ
ใคร
รู้สึกยัง
ใคร
อ๋อ
คนแล้วแต่ท่านเลย
เดี๋ยวเราพัฒนา
ก็ไปเคาะประตูสิ อยู่บ้านไหม ถ้าเจ้าเดินผ่านเราจะอยู่อย่างนี้ อ๋อไม่เป็นไรก็ทัก เนี่ยเขาจะทำอย่างนี้
โต๊ะหน้าปืนอะไรพวก
ที่ทำอะไรนะ
ธาตุ
ธาตุ
บรรจุอัฐิหลวงปู่
ที่ทำธาตุ
อันนี้จะเป็น พื้นฐาน
แท่น
เป็นแท่น
แท่น
เป็นฐาน
แท่นเนื้อฐานแล้วก็จะ ปูกระเบื้องได้ยินเมื่อกี้ ปูกระเบื้องเอง
แล้วจังหวะอยู่ใน อะไรนะ
พุ่มเป็น
มีพุ่มดอกไม้นะต้นไม้รายรอบนะพอดีเลยเหมือนกับว่า
ดอกไม้ต้นไม้
จะเป็นตำแหน่งที่เหมาะสมนะลงตัวนะ
คนมาหาน้ำมาเติมลูกได้คน ครับ
น้ำมัน ช้อนน้อย ช้อนนี่
เทสารเลยนะ
ยังไม่ได้ซื้อ
ยังไม่รู้ยาว เผื่อให้เจ้าภาพ ฝากพ่อด้วยนะครับ ฝากพ่อด้วยนะครับ อ๋อ ผมยังไม่รู้เลยว่าไอ้ขนาด
ไม่เป็นไม่ต้องห่วงชาวบ้านเยอะ
ครับครับ
ถ้าบอกนี่ปุ๊บมันคนละบาทมันก็พอแล้ว พอบอกคนละบาทไม่มาคนละบาทหรอกคนละร้อยนะพอบอกคนละบาทใช่ไหมถ้าบอกเอาช่วยคนละร้อยไม่อยากทำเยอะ
คนละบาทได้
บอกคนละบาทพอ มันนิดเดียว แต่ให้บาทนี่น่าเกลียด ถ้าร้อย เข้าไปผมไม่ได้ดูลาย เข้าไปหมดเลย หมดเลยไม่เหลือเลยเหลือแต่
ปิดได้ปิดได้ ได้
ฝนจะลงแล้ว
ได้เลย
ไม่ลงแล้ว ผ่านที่สองกัน
ต้นกระบอกต้นนี้ใหญ่
ผ่านอะไรตั้งวันที่สอง
สงสัยอายุคงจะเกิน100 ปีแล้ว
ต้นยังไม่ได้
ต้นกระบอก
ข้างหลังแล้วบอก
ลูกละ
เอาพยาคุมไปนะ
เหรอ
มันอายุนาน
ก็เลยบ่มีลูก
จนมันสุดลูกแล้วเห็นบ่นู่นน้อยแต่
ไปเอาเดินไปเบิ่งไกลๆปะ
เพราะว่าพยาคุม
เดินไปดู
ไม่ตกหรอกฝน
ไม่ต้องไปส่งเอาพยานมาคุมกันเลย แล้วครับให้น้ำไหลไปเลย
เดี๋ยวพอมีทำแจกที่
หอมปิ้งลูกชิ้นเด้
ไปหา ไปตามหากินนะ
หอมปิ้งลูกชิ้น สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ